สวัสดีครับเพื่อนๆ Udy Lure คลิปนี้นะครับ จะเป็นคลิป แนะนำวิธีตีปลารังนะครับ ซึ่งช่วง ที่ไปตกนั้นเนี่ยน้ำกำลังขึ้นแล้วเผอิญไปเจอรังชะโดพอดี ก็เลย ต้องซะหน่อยจัดซะหน่อย เมื่อเราเจอรังนะครับ รังของชะโดส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ตามพงหญ้า ทีนี้เนี่ย ตีผมก็จะใช้เหยื่อตัวเล็กๆ ตีไปที่บริเวณที่มีรังของชะโดอยู่นะครับ ตีแบบเหมือนให้เขารู้สึกว่าเอ้ยมีอะไรมารบกวนลูกฉันหรือเปล่า แต่ไม่ให้เขาตื่นนะครับ ค่อยๆยกค่อยๆยกให้เกิดคลื่นน้ำบ้าง ก็ลองดูครับไม่แน่อาจจะโดนครับ ครับเพื่อนๆ Udylure วิธีการจับปลาชะโดมือเปล่านะครับ ปลาชะโดจะมีเหงือก อยู่ใต้ครีบนะครับซึ่งมีความคมการจับก็ระวังนะครับอย่าให้มือ เลยไปที่ด้านหน้าของเหงือกนะครับไม่งั้นจะเกิดอันตรายครับ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับใช้สวิงจะดีกว่านะครับเพื่อความปลอดภัย ปลาตัวนี้นะครับ เป็นปลา ที่กำลังเลี้ยงลูกอยู่ในรังนะครับผมจะปล่อยให้เขา ไปเฝ้ารังเขาต่อนะครับเพื่อที่เราจะได้มีปลาครอกตกในชุดต่อๆไปครับ หมดเวลาแล้วครับสำหรับ คลิปนี้ เพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยหรือ อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับตกปลานะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปไว้ได้เลยแล้วผมจะมา หา ข้อมูลให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ